และต่อกันนี้นะครับกับ Your News ของเราหัวข้อของ Your News วันนี้โพสต์ว่าก่อนจับปลาดูให้ดีไปมีว่ามีอะไรไปชมกันครับ ที่เห็นจากภาพนี้นะครับคุณผู้ชมเห็นเหมือนเป็นหนองน้ำเล็กๆนะครับมีต้นมีจอกมีแหนเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็มีปลาเนี่ยดิ้นไปหมดเลยถ้าเกิดว่ากล้องไม่ซูมเข้าไปก็จะคิดว่ามีปลาเยอะแยะเลยใช่ไหมครับแต่พอดูใกล้ๆนะครับคุณผู้ชมมันมีสิ่งที่มันตัวใหญ่กว่าปลาเนี่ยนะครับมันคือจระเข้ครับคุณผู้ชมมันไม่ได้มีตัวเดียวเนี่ยนะครับที่หนองน้ำนี้เนี่ยมันมี 3-4 ตัวคือถือว่าเยอะมากเลยนะครับและที่สำคัญคุณผู้ชมอย่าเผลอไปจับปลาแล้วไม่ดูให้ถ้วนถี่ก่อนแล้วจะเห็นภาพแบบนี้เนี่ยตกใจเนี่ยรีบขึ้นจากบ่อไม่ทันนะเพราะบอกได้เลยว่าเจ้าจระเข้ที่เห็นอยู่เนี่ยหลายตัวคงกำลังมีความสุขและเพลิดเพลินกับอาหารที่เห็นอยู่บริเวณรอบๆตัวของมันเนี่ยนะครับถือว่าน่าทานกันเลยทีเดียวใช่ไหมครับเราก็แหมถ้าเป็นคนเราจะไปเก็บปลาเอาไปขายเนี่ยก็ต้องคิดก่อนนะ <laughs> ว่าเดี๋ยวไม่ใช่ว่าเราจะไปเก็บปลาเพื่อเอาไปขายทำกำไรกลายเป็นอาหารของจระเข้ซะแล้ว
WeR News ข่าวในมือคุณ